ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเล่นหน้าจอของตัวจักรยานกันนะคะลำดับแรกก็คือใส่ถ่านก่อนนะคะถ่านจะเป็นถ่านก้อนเล็ก2ก้อนนะคะ พอใส่ถ่านเสร็จแล้วหน้าจอก็จะขึ้น00นะคะให้ลูกค้าสังเกตตรงคำว่าสแกนที่กระพริบนะคะถ้าเกิดคำว่าสแกนขึ้น ระบบต่างๆของหน้าจอจักรยานจะเลื่อนเองโดยอัตโนมัตินะคะ ก็จะเลื่อนตามวิดีโอนะคะจะเลื่อนตามลำดับนะคะ ก็คือหากลูกค้าใช้งานและไม่อยากให้หน้าจอเลื่อนอัตโนมัติลูกค้าสามารถ กด ที่ปุ่มแดงตรงกลางนะคะ1ครั้ง เพื่อให้คำว่าสแกนหายไป โหมดนี้ลูกค้าสามารถเลื่อนดูค่า ของตัวหน้าจอได้เองอัตโนมัติเลยค่ะ เป็นการเลื่อนแบบกด1ครั้งนะคะ อันนี้กดไปที่เวลา ระยะทางกิโลเมตรแคลอรี่อันนี้สามารถกดเลื่อนดูเองได้อัตโนมัติค่ะ และถ้าเกิดคำว่าสแกนขึ้น ก็คือระบบจะเลื่อนหน้าจอให้อัตโนมัติตามลำดับ วิธีการเซตหน้าจอนะคะก็คือให้ลูกค้ากดปุ่มกลางตัวนี้ค้างไว้นะคะ 2-3 วินะคะให้ขึ้นตามนี้เซตหน้าจอก็จะเป็นค่า0นะคะ